ดิฉันปิยมาศกิ่งแก้วนะคะ ติดต่อมาจากธนาคารกรุงไทยสำนักงานใหญ่ค่ะ
ครับ
ไม่ทราบว่ากำลังเรียนสายกับคุณโยธินป้องขันไหมคะ
ครับผม
สาเหตุที่ทางธนาคารกรุงไทยได้ทำการติดต่อเข้ามาในวันนี้นะคะ เนื่องจากว่าเมื่อสักครู่นะคะได้มีการทำธุรกรรมการโอนเงิน ออกจากเลขท้ายบัญชีหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดซึ่งโอนไปยังบัญชีปลายทางที่ถูกอายัด
อ๋อ
ไม่ทราบว่าคุณได้เป็นคนทำธุรกรรมด้วยตัวเองหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ โอน โอนเมื่อกี้เนาะ ขอบคุณมากเลยทางธนาคารโทรมานอกเวลาก็โทรมาเนาะ วันเสาร์อาทิตย์ก็ อืม
อะไรนะคะ
ดูแล วันเสาร์อาทิตย์ก็ดูแลลูกค้า ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับ เสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้หยุดใช่ไหมครับธนาคาร นอกเวลาราชการแล้วเนาะ ขอบคุณมากเลย แล้วยังไงต่อครับผม ยังไงต่อครับ โอนผิดแล้วยังไงครับ ผมต้องทำยังไงครับ ฮัลโหล โอน โอน โอนผิดแล้วยังไงครับผม ทำยังไงต่อ ห้าโมงกว่าแล้วเนี่ย โอ้โห ทางธนาคารยังทำงานกันอยู่เลย ฮัลโหล อาจจะไงติดต่อกลับมาใหม่นะครับ